วัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ โดยหลวงพ่อพุธวายโม ขอเชิญชวนสายบุญหลวงปู่สวง และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินต้นบุญบูชาคุณหลวงปู่สวง
ชวนกันทุกท่านทำบุญกันนา วัดไพรพัฒนาเชิญมาทำบุญกันที เป็นเจ้าภาพทอดกฐิน บูชาคุณหลวงปู่ทุกปี
ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่ได้ จะนำไปเป็นทุนก่อสร้างสาธารณประโยชน์ที่มีคุณมหันต์ยิ่ง และเพื่อสมทบทุนสร้างวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวง ซึ่งเป็นวิทยาลัยที่ช่วยเหลือลูกหลานของหลวงปู่สวงให้มีความรู้สามารถประกอบอาชีพได้ต่อไป
กรรมฐาน แน่วแน่เหนือสิ่งอื่นใด รวมบุญกุศลยิ่งใหญ่สร้างวิทยาลัยหลวง ปู่สวง
พิธีถวายกฐินจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ทุกท่านสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพได้เพียงร่วมทำบุญกองละ 2,564 บาท หรือตามกำลังศรัทธาของแต่ละท่าน สำหรับท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพกองบุญในครั้งนี้จะได้รับเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นมงคลจักรพรรดิพร้อมจีวรหลวงปู่สวง หากท่านต้องการใบอนุโมทนาบัตรเพื่อนำไปลดหย่อนภาษีท่านสามารถแจ้งความประสงค์กับทางวัดได้ สำหรับท่านที่ร่วมบุญออนไลน์กองละ 2,564 บาทและต้องการใบอนุโมทนาบัตรสามารถแจ้งกับทางวัดได้แล้วทางวัดก็จะจัดส่งเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นมงคลจักรพรรดิพร้อมจีวรหลวงปู่สวง และใบอนุโมทนาบัตรให้กับท่านถึงบ้านโดยไม่ต้องเดินทางมาที่วัด งานจะจัดให้มีขึ้นในระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ในวันนั้นนอกจากจะมีพิธีทอดกฐินต้นบุญแล้วยังมีพิธีบวชเนกขัมบารมีปฏิบัติธรรมกรรมฐาน สายบุญของหลวงปู่สวงทุกๆท่านสามารถร่วมบุญได้ทุกวันสอบถามรายละเอียดได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 861 265 9154 หรือท่านที่ไม่สะดวกสามารถโอนเงินออนไลน์เข้าบัญชีได้ดังนี้ 1. ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ชื่อบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา หมายเลขบัญชี 861 0474 534 2. ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ชื่อบัญชี วัดไพรพัฒนา สร้างบนดบหลวงปู่สวง หมายเลขบัญชี 333 075 9949 3. ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ชื่อบัญชี วัดไพรพัฒนา หมายเลขบัญชี 020 008 583 743 อย่าลืม สายบุญหลวงปู่สวง ท่านสามารถตอบแทนคุณบูชาครูได้ เพียงแค่ท่านสละปัจจัยของท่านตามกำลังศรัทธา และก่อนที่จะร่วมบุญ ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานถึงหลวงปู่สวง ขอให้บารมีของหลวงปู่สวง คุ้มครองทุกๆท่าน ขอให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากทุกภัยทั้งปวง
ค้าขายร่ำรวยให้เป็นเศรษฐีชื่อเสียงโด่งดัง ได้มาขอพรสักครั้ง กราบหลวงปู่สวง พระผู้มี อภิญญา
ซึ่งขณะนี้ก็ ทาง มูลนิธิหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา ก็ได้รับอนุญาตจัดตั้ง วิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวง เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2563 แล้วก็ได้รับอนุญาตให้เปิดการเรียนการสอน เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2563 ซึ่งปัจจุบันก็มีนักศึกษา อยู่ประมาณ 200 คน แล้วก็ในปี 2564 นี้ก็คาดว่า จะมีนักศึกษาเพิ่มขึ้น อย่างน้อย ทั้งปี 63 และปี 64 ก็จะคงจะอยู่ประมาณสัก 600 คน